เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกับผมอยู่ผมนาย ATA Watsho กับเกม Genshin Impact กันอีกแล้วครับผม ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆก็คือสมบัติที่สาบสูญนะครับผม แต่อย่างแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มได้งั้นเราก็ต้องไปเล่นเนื้อเรื่องสักก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะตัดตรงช่วงเนื้อเรื่องออกนะครับแล้วเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องมาสักพักเนี่ยมันจะมีขึ้นหน้าขึ้นมาเราจะได้ของมานะครับก็คือ จะให้ตรวจสอบสมบัติด้วยการใช้ตัว ตัวเขาเรียกว่าวิญญาณซีลิ่งใช่ไหม เนี่ยซีลิ่งซีไลใช่ไหม อันนี้เขาจะบอกว่า Treasure Sealine จะอยู่ในช่องเก็บของสามารถเรียกใช้ได้ในบริการ ออกมาในบริเวณที่มีสมบัติซ่อนแต่ถ้าหากไม่อยู่พื้นที่สมบัติซ่อนหรืออยู่ในพื้นที่แต่ระยะห่างสมบัติที่ซ่อนอยู่ไกลเกินไปบางที ตัวหานี้จะไม่ตอบรับเสียง เมื่อคุณเข้าใกล้ที่ซ่อนสมบัติ จะกระพริบยิ่งเข้าตำใกล้ตำแหน่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกระพริบมากขึ้นเท่านั้นก็ดูจากสีที่เขาให้ดูนะครับผม เมื่อเจอ iron coin ก็มาแลกของอย่างปกตินะครับผม
城内爆破は。
แล้วก็คุณสมบัติหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ สิบสามชั่วโมงสิบสามชั่วโมงอีกสามชั่วโมงอีกวันหนึ่งเห็นนะนะ ก็แสดงอย่างน้อยต้องสามวันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ใช่แค่สามวันแล้วครับผม พูดง่ายคือเจ็ดวันนั่นเองนะแต่งี้แสดงว่า เดี๋ยวผมคงทำคลิปจบทีเดียวกับคลิปเริ่มทีเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่าระหว่างทางคงไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ สมบัติมีทั้งหมดหกสิบอันใช่ไหมอันที่หนึ่ง โอเคเราก็รู้แล้วเดี๋ยวเราไปลองหาสมบัติกันสมบัติที่หนึ่งจะอยู่ในพื้นที่แถววงนี้ก็คือด้านขวาในแผนที่นี้ถ้าที่จำไม่ผิดก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมฟอนคอนคอสเพราะงั้นเราจะวาร์ปไปนะครับผมก็อยู่แถวนี้แล้วเพราะมันจะวงจุดเพราะงั้นเราต้องเข้าไปใกล้จุด ที่มันเป็นซะก่อนนะครับ เจอง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคุด ได้มายี่สิบเหรียญ เนี่ยมีสองแสง วิ่งวิ่งอ๋อนี่ไงวิ่งวิ่งกระพิง มืดนี่คือแสดงว่าไม่มีแล้วนะ เพราะเราวิ่งเข้าไปกลางหน่อย อ่าเริ่มส่องแสงแล้วแสดงว่าใกล้เจอ ถ้ายังไม่ดับมืดแสดงว่ายังมีโอกาสมีอยู่ ไง ก็คือเจอหมดแล้วมันก็จะหายไปเลยนะครับผม งั้นเราก็กลับไปหา คราวนี้เราก็กลับมาหาอันแมนกันต่อนะ ก็นี่คือเราผ่านแล้วอันที่หนึ่งเห็นไหม เราก็จะเจออันที่สองที่เราทำต่อก็หกสิบ เท่ากับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถ้าสิบสี่อัน อันละหกสิบก็หกร้อย อย่างน้อยก็หกร้อยกว่าแล้ว ยังมีสมบัติพิเศษอีก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า มันจะมีเพิ่มมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับผม อ๋อ นี่ต้องรอปลดล็อกครบสามแห่งที่สมบัติพิเศษหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ปลดอันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สมบัติพิเศษมีแค่สองอันเท่านั้นเองนะ แล้วซึ่งเรายังไม่รู้ด้วยว่าสมบัติพิเศษจะมีอะไรนะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะไปหาเพิ่มอีกหน่อยละกันนะ อันนี้จะอยู่ในจูพาร์ทนะครับผม เราเข้าสู่ลิงจูพาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราต้องแค่หาที่ล่อนลง แล้วกดเรียกออกมา โอเค มันจะสร้างวงให้เรา แสดงว่านี่ห่างมาก เราหาจากข้างบนก่อนแล้วกันเนาะ ไม่น่ามี เพราะแสงไม่เพิ่มเลย เพราะงั้นเราจะบินไปแหละ ใกล้แล้วใช่ไหม แถวนี้ไม่มี อ่า มีแสง ต้องแถวนี้แหละ ข้างล่างก่อนนะ มันบอกว่า ห่างออกไปแล้ว เพราะงั้นต้องอยู่โซนนี้ นี่ไง แวบๆแล้ว เริ่มแวบๆแล้ว ปิ๊งปิ๊งแล้ว ปิ๊งปิ๊งแล้วนี่ไกลมาก นี่ไง นี่อันหนึ่ง สองอัน ก็ไกลอยู่นะ กระพริบกระพริบอยู่เนี่ย แต่คิดว่าไม่น่าอยู่ตรงน้ำ นี่ไง สว่างอยู่ กระพริบกระพริบแล้ว แต่ยังไม่ปิ๊งสุดอ๋อนั่นไง อืมของน้องจะมีไหมเอ่ย ไม่น่ามีนะหดเลย จากสีสว่างกลายเป็นสี ทะมึนทะมึนเลย ไงมีปิ๊งปิ๊งแล้วแถวนี้แล้ว เอาสู้พอดี อืม เอ้า นี่ไงเดินไปเดินมาไม่เห็นได้ไงเนี่ย <laughs> เรียบร้อยสุดท้ายเจอโดยที่ไม่ต้องมีตัวเรียกขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคนะครับเราเคลียร์ทั้งหนึ่งและสองแล้วเพราะงั้นเราต้องรอไปอีกสักพักใหญ่เลยนะ สิบสามชั่วโมงหนึ่งวันสองวันทางที่บอกครับมีเวลาถึงประมาณเก้าวันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาสุดท้ายผมมาปลดล็อกอีกห้าวัน ก็จะเหลืออยู่หลังจาก ก่อนหมดกิจกรรมอยู่ประมาณสี่วันนะก็ไว้สรุปกันตอนนั้นอีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้จะเป็นคร่าวๆว่าแจ้งว่ามันมีอีเวนต์นี้ขึ้นมาแล้วกันนะครับผม แล้วเราเข้ามาแลกที่สมบัติที่สาบสูญนะครับแลกรางวัลได้อยู่ ก็ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเราสามารถซื้อพวกนี้ได้แต่ยังไม่ซื้อใช่ไหม เพราะงั้นผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันไว้ซื้อทีเดียวแล้วกันนะครับผม ว่าไอ้ตัวนี้มันจะทำอะไรได้บ้าง เป็นของที่ระลึกเกาะเฉยๆด้วยซ้ำ ยังไงก็นี่ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับก็เป็นสมบัติที่สาบสูญดูจากวิธีเล่นก็ไม่ได้ยากนะแค่เดินไปเดินมาเองเพียงแค่ต้องรอเวลาให้ครบ วันจริงๆสามารถน่าจะเคลียร์ในภายในวันเดียวได้เช่นเดียวกันนะครับรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะมันก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ก็แค่แลกเปลี่ยนของก็เหมือนเป็นของแจกเล็กๆน้อยๆเหมือนเป็นกิจกรรม ผ่านอีกหนึ่งอันละกันนะแต่ข้อสำคัญคือผู้เล่นต้องแรงยี่สิบขึ้นไปก่อนนะครับถึงจะเล่นได้ ถ้าไม่ถึงยี่สิบจะไม่สามารถเล่นได้นะครับผมเอาละครับสำหรับอีเวนต์ใหม่สมบัติที่สาบสูญในตอนนี้นะครับก็น่าจะมีข้อมูลเพียงเท่านี้อยู่นะครับผมเพราะว่ายังเหลือเวลาหลายวันนะครับกว่าจะปลดล็อกทั้งหมดนั่นเองนะครับผม และถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อมูลข้อใดให้ผิดพลาดก็ต้องฝากขออภัยและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยผมพลาดข้ออะไรไปนะครับผม และถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยสำหรับผู้ชมทาง YouTube ส่วนผู้ชมทางหน้า Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้ากับคลิปเกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับวันนี้ part สองครับสมบัติที่สาบสูญก็จะรอหลังจากนี้ ผมอาจจะเก็บไว้ทุกวันแหละ แต่เดี๋ยวจะมาเปิดปลดทีเดียว ห้า วันรวดเลยกันนะครับบอกว่าสมบัติที่เก็บมีอะไรบ้างจะสรุปที่อีก ห้า หรือ หก วันนะ เพราะผมไม่แน่ใจว่ามันเขียน ห้า ชั่วโมง ห้า วันกับกี่ชั่วโมงนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย